UNDERTALE สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวผมTOROXD TALE วันนี้เรามาเล่น UNDERTALE กันอีกแล้ว มาถึงที่นี่แล้วนะครับ นี่ ผ่านไอ้ตรงนี้เจ้าเมทาทอนไปแล้ว ถ้าเมทาทอนแบบเป็นเป็นแบบหุ่นยนต์แบบคนๆน่ะ เมทาทอน อี เอ็กซ์ ใช่ไหม Glue Table ไปเลย อยู่ที่ฮอตแลนด์นะครับ ขึ้นลิฟต์เหมือนเดลต้ารูนเลย นูโด เอาบะหมี่มาให้กูทำไม เจอมอนอีกแล้ว เออ โอ้ยมาถึงตรงนี้อีกแล้ว เพื่อ โอ้โห ตรงนี้ยิ่งยากเลย ผมไม่ชอบตรงนี้เลยอะ พัซโซอีมู เนี่ยมันไปอย่างเงี้ยแล้วมันไปไม่ได้อะ ยังงงอยู่เลยว่ามันไปยังไงวะ เนี่ย ยังงงอยู่เลยว่ามันไปยังไงวะ เนี่ยมันไม่ได้อ่ะ มันไปบ่ได้ ไม่รู้เราไปยังไงวะ ไปไม่ได้อ่ะ ทำไงวะ อืม ยืนคิดอยู่ต้องนานทำไงวะ Where are you go? อืม รู้แล้วทำไง หรือเปล่าวะ กูจะรู้จริงปะเนี่ย กูไม่น่ารู้หรอกโว้ยทำไงวะ ให้กดให้ครบหรือไงวะ ลองกดให้ครบดิ หนึ่ง สอง สาม แล้วถ้ากูไปตรงนู้นนะมันไปไม่ได้หรอก ทำไมก็ได้ให้กูไปให้ได้อะ กูงงกระดานนี้มาก What the กูจะไปไงวะ โหแย่มากเลย หาวิธีคิดแป๊บหนึ่ง อ้าวเขามาเริ่มใหม่อีกแล้ว โอ้ ไปเริ่มใหม่อีกแล้วครับพี่น้อง อ่ามาเจอลิฟต์ มีชั้นหนึ่งกับชั้นสองอะไม่มีชั้นสาม มีชั้นสองปะมีชั้นสามปะ มีอะไรปะ อ่ะที่เดิมด้วยว่ะ ดูข้างซ้ายดิ ซ้ายหรือขวาวะ อ๋ออันนี้ข้างซ้ายข้างขวา ไม่ดีเลย ตรูเกียรติพัซเซิลอันนั้น ชั้นสองกัน โอ้ ต้องมาแก้ puzzle อีกอะ ขี้เกียจแก้ มันมีสวิตช์ให้กดปะ มันขึ้นไปก็เจอไอ้มัฟฟี่อะ ขี้เกียจตีมอนอีหน้าตูด หนีไม่ได้ด้วย เอ็กซ์ ดี หนีไม่ได้ใช่มึงอะฮะอี สกอีสาน ตีไม่โดนอีหน้าตูด โอ้ my god โอ้ โอ้ ทำไมตีไม่โดนน่ะ เออ ตีโดนซะมั่ง โดนกี่รอบแล้วเนี่ยกู อืม หยุดเถอะ หยุดเถอะ กูขอร้อง ลงไปแม่งก็ไม่มีอะไร แล้วกูต้องไปแก้ puzzle อันนั้นน่ะ กูไม่อยากแก้เลยอะ ต้องมาแก้อีก โอ้ หน้าตูด เสียเวลาที่เป๋ง เออ มันหายไปก็ เกลียดตรงนี้มาก ตรูเกลียด puzzle อันนี้มาก เพราะกูไม่รู้ว่าแกแก้ยังไงไง เออ ถ้ากูไปมันก็ไปข้างหลังอีกอะ เนี่ย ไปไม่ได้อะ ให้กูทำไงวะ What the freak? เล่นเพื่อ ปัญหาคือมันแบบ มันกดตรงนี้แล้วมันไปไม่ได้ไง ทำไงก็ได้ให้มันอยู่ข้างบนเนี้ย มัน มันไปไม่ได้อะ แล้วกูกดอะไรไม่ได้ด้วยนะ เป็น puzzle ที่กูแบบยากที่สุดอะ มั้ง แล้วกูกดผิดกดผิดไปมาไปมา โอ้ยหน้าตูดเอ้ย กดผิดทุกรอบอะ อยากรู้จริงๆว่ามันไปยังไงวะ มีปุ่มอะไรให้กูกดไหมเนี่ย ไม่มีปุ่มหาเลยเลย ไม่มีปุ่มเลย อัดคลิปอยู่ กูเกลียดเลยมากเลย มีชั้นสามให้กูไปอีกไหมเนี่ยฮะ กูแก้ puzzle ไม่ได้แล้วกูให้กูไปไหนอ่ะ เจอมอนทุกที ตัวเกลียดมอนตัวนี้มาก มีชั้นสามให้กูไปไหม ไม่มีหน้าตูดแล้วกูจะไปไงวะ ต้องย้อนกลับไปทำอะไรไหม อืม ย้อนไปหาอัลฟี่ดีกว่า อัลฟี่อยู่ไหมวะ Bedroom Sing เอาไปได้ไหมไอเนี้ย เอาไปฟันหัวใครก็ได้เนี่ย แก้ puzzle ไม่ได้ อีอี หน้าตูด Pink Fish มึงไปเถอะ วนงงอยู่ในฮอตแลนด์เนี่ย กูโคตรงงเลย มันเป็นแลบอะ กูงงมากเลย โอ้โห เจอมอนสองตัว บูม อืม เจอมอนก็ดีแล้ว กูจะได้มีตังค์ไปซื้อของ เจ็บอีหน้าตูด damage หกสิบ กูจะตายห่าอยู่แล้ว เลเวลสิบเอ็ดแล้ว ปิ้ววิบปิ้ว ปิ้ววิบปิ้ว กูลงมาจากลิฟต์ แล้วก็มาที่นี่ ไม่มีอะไรเลย มีทางให้กูไปไหนไหม เจอมอนอีกแล้ว เออหนีแม่งเลย เจอมอนทุกรอบ นี่ไปไหนได้ปะ โอ้อันนี้ทางใหม่ ไปทางใหม่ดีกว่า โอ้มีกระทะอยู่ตรงนั้น อีหน้าตูดอีกแล้ว อุ้ย เก็บกระทะได้ปะ เออ เก็บได้เว้ย เออ ขึ้นไปเก็บกระทะ อุ้ย เย่ ปิดแม่ม เดินงงอยู่ในที่นี่ ซึ่งพัซเซิลกูก็แก้แล้ว ใช่ มันเยี่ยมมาก แล้วกูเดินวนอยู่ที่เดิม แล้วกูไม่รู้ว่าจะแก้พัซเซิลยังไง เป็นเรื่องที่ เชี่ยมาก เดินงงอยู่ในฮอตแลนด์เนี่ย เดินงงเพราะแก้พัซเซิลไม่ได้ Please Please มีชั้นสามให้กูเหอะกูขอร้อง ฮอทดอกหน่อย ขอฮอทดอกหน่อย ฮอทดอกหล่น วางไว้บนหัวกูนำเพื่อ กูต้องมาแก้ puzzle ตรงนี้อีเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ กูเกลียด puzzle อันนี้มากเลยครับพี่น้อง ไม่รู้ไปยังไงเนาะ มันไปไม่ได้เนาะ งงกับอันนี้มากเลยเนาะ งงมากเลยเนาะ งงมากเลยเนาะ อืม งงกับ puzzle วันนี้มันมันทำยังไงอะ ตรูไม่ชอบ puzzle แบบนี้เลย อ๋อ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe วันนี้บ๊ายบาย เดินงงอยู่ในฮอตแลนด์บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ด้วย